สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ คาดว่าวันนี้ตลาดหุ้นไทยอาจจะได้รับแรงกดดันจากการดิ่งลงของราคาน้ำมันในตลาดโลกอีกระลอกหนึ่งนะคะ ก็ราคาหุ้นกลุ่มพลังงานเนี่ยกดดัน ตลาดหุ้นต่างประเทศนะคะ ทางสหรัฐก็ปิดปรับตัวลดลงนะคะ ตัวราคาน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยปรับตัวลดลงมาแต่ระดับ สามสิบหก เหรียญต่อบาร์เรลอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนตลาดภูมิภาคเช้านี้ส่วนใหญ่ก็เปิดในแดนลบนะคะ ก็คาดว่าน่าจะเป็นผลพวงจากการดิ่งลงของราคาน้ำมันนะคะ ซึ่งตลาดหุ้นไทยก็น่าจะได้รับผลกระทบดังกล่าวไปด้วยนะคะ ในช่วงนี้เป็นสองวันทำการสุดท้ายนะคะของปีนะคะ วอลุ่มการซื้อขายก็ถือว่าหายไปเบาบางตาไปค่อนข้างเยอะนะคะ เมื่อวานนี้เทรดกันอยู่ที่ สองจุดเจ็ด หมื่นล้านบาทนะคะ สถาบันยังเป็นกลุ่มหลักที่เข้าซื้อต่อเนื่องนะคะ หนึ่งจุดหก พันล้านบาทก็ยังเป็นในเรื่องของการทำ Windows Dressing แล้วก็ การเข้าซื้อกองทุน แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีนะคะ ถ้าหากประเมินในเรื่องของ ระดับ forward พี อี ปี ห้าเก้า แล้วตอนนี้ถือว่าไม่ได้เป็นระดับดัชนีที่ดูแพงมากนะคะ เทรดประมาณต่ำกว่า สิบสาม เท่าด้วยซ้ำนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสในการทยอยสะสมหุ้นนะคะ ในช่วงตลาดอ่อนตัว เพราะฉะนั้นก็มองว่าการปรับตัวลงน่าจะมีแรงเข้าซื้อของกลุ่มสถาบันเข้ามาช่วยประคองนะคะ ไม่น่ามี downside ที่ลึกมากนะคะ เราก็มองแถวๆ หนึ่งสองเจ็ดสี่ นะคะ แต่ว่า upside ก็คงไปไม่ได้ไกลนะคะ volume ไม่ได้ support มากนักนะคะ ก็มองแนวต้านแรกที่เดิม หนึ่งสองแปดเจ็ด นะคะ แล้วก็ถ้าเบรกขึ้นไปได้ก็ หนึ่งสองเก้าเจ็ด นะคะ คาดว่าในปลายปีนี้ก็คงจะปิดดัชนีแถวๆประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บวกลบนะคะ คงไม่ได้ไปร้อนแรงมากนักนะคะ ตัว หุ้นในพอร์ตระยะสั้นคง วี จี ไอ อี โฟร์ แอล รอทำกำไรอยู่นะคะ หุ้นที่มีโอกาสติด cash balance มี สี่ ตัวนะคะ มีคือ J ที เค เอ็น ที เอ็น พี แล้วก็ ซี โอ แอล นะคะ หุ้นเด่นมีประเด็นเมื่อวาน Take Profit เอ็ม ที แอล เอส ออกไปนะคะ คงเหลือ อี โฟร์ แอล รอ Take Profit อยู่นะคะ แล้วก็ ถือสถานะต่อนะคะ ส่วนตัว Short Sell หุ้น เอส บี แอล นะคะ ตัว Short Sell โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ปรากฏว่าเมื่อวานร้อนแรงมากนะคะ ราคาดีดตัวขึ้นมาแปดบาททีเดียวนะคะ มาปิดที่ สองร้อยสิบ บาทนะคะ ก็เลยต้องขยับจุดทำกำไรเพื่อ exit ออกไปนะคะ ที่ สองร้อยเจ็ด บาทนะคะ วันนี้น่าจะมียอดตัวลงนะคะ จบการรายงานรุกฆาตตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ